ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนปีนี้ปีชงไปตรงกับปีเกิดของใครบ้างเราจ๊ะนะ <laughs> จะบอกให้
ปีนี้ปีชง
วอก มะเสง กุล
ขาน
นะโมนะโมพุทธายะ ขอมนต์จากพระมาลงนะปัทมัง
ปีชงทำยังไงกันดีนะ
ก็ทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
ความเชื่อที่มีเหตุมีผลและทุกคนทำกันที่สุดก็เป็นประเพณีและวิถีปฏิบัติที่คนไทยยึดถือสำหรับปีนี้ปีชงไปตรงกับปีเกิดของท่านใดบ้างจะสางจะแก้กันอย่างไร
ปีชงเหล่านี้พี่น้องที่รับยันไป
อันนี้ดีเลยสำหรับคนที่มาเขียนมหายันสิบทิศของอาจารย์ไพโรจน์เป็นสิริมงคลหนุนดวงเปิดดวงปรับธาตุหนุนดวงเป็นตำราโบราณไทยเป็นความเชื่อให้กำลังใจคนเนี่ยมีแรงออกไปทำงานมีแรงสู้กับยุควิกฤตเศรษฐกิจแบบนี้มหายันสิบทิศที่อาจารย์เขียนไปเนี่ยมันเป็นตำราเป็นตำนานความเชื่อมาหลายชั่วอายุคนแล้วเพราะฉะนั้นปีชงตัดทิ้งไปได้เลยมหายันสิบทิศ
จบเลย
จบเลย
นี่เป็นข้อคิดดีๆสำหรับท่านที่ชื่นชอบและรับยันจากอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชา
หลักปฏิบัติมีสามข้อหนึ่งรักษาศีลห้าทำให้คนเป็นคนดีสองไม่ทำร้ายบุพการีผู้มีพระคุณข้อที่สามไม่ทำสิ่งผิดกฎหมายได้มหายันของอาจารย์ไพโรจน์ไปแล้วค้ายาบ้าเลยไม่ได้เป็นกฎของการอยู่ร่วมกันเพราะนั้นเพื่อให้สังคมอยู่เย็นเป็นสุขก็คุณก็ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายอยู่ภายใต้ศีลธรรม
ทำอย่างนี้แล้ว
ดีจังเลย
สรุปตุบๆตับๆครับว่าของดีควรคู่กับคนดีเท่านั้นครับ
ถ้าทำดีแล้วโป๊ะเชะไหมฮะ
ก็สุดยอดแล้ว
คนดีมีทั่วไทยทำดีกันไว้แล้วใจจะสุขี ทำเพื่อตัวเพื่อครอบครัวสังคมนี้ชาติไทยจะเด่นดีให้โลกรู้กันขอเชิญทุกท่านให้มาทำความดี ข่าวดีๆกับพี่คำรณทุกคนทราบมนุษย์คือผู้ต่อสู้และแสวงหาความอยู่รอดซึ่งต้องประเสริฐกว่าสัตว์เดรัจฉานนะ <laughs> จะบอกให้
ทำเพื่อตัวเพื่อครอบครัวสังคมนี้ชาติไทยจะเด่นดีให้โลกรู้กันขอเชิญทุกท่าน